วันนี้มาชมการแปรรูปไม้ใบเป็นบุหงาหอมระทวยรันจวนจิต เป็นบุหงาแห่งป่าฝนเขตร้อนนะครับ Tropical Rainforest Potpourri หลังจากที่ผมคิดจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ potpourri ผมก็จินตนาการอยู่ในหัวครับว่าจะต้องตามหาไม้ใบที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ไม่ต้องซื้อหามีอยู่แล้วภายในสวน ก็คิดอยู่อย่างแรกนะครับ คือเจ้าใบผีเสื้อภูเขา christiaobcordata ก็เป็นไม้พระเอกประจำสวนทีเดียว เจ้าตัวนี้ก็ปกติจะจำหน่ายเฉพาะเมล็ดเท่านั้นนะครับ ส่งออกต่างประเทศ วันนี้เราก็คิดเป็นโจทย์อยู่ในใจมานานแสนนานแล้วนะครับ ว่าจะรักษาเอกลักษณ์ สีสันของใบผีเสื้อภูเขาเนี่ยให้เก็บไว้ได้ยืนยงคงกระพันได้อย่างไร หากใครย้อนกลับไปที่คอนเทนต์เกี่ยวกับดอกกรรณิกา ผมก็ซื้อเครื่อง Food Dehydrator มาเพื่อดึงน้ำออกจากตัวดอกนะครับ เพื่อเก็บรักษาดอกทำให้ดอกกรรณิกาแห้งสนิทไร้เชื้อรา ก็เป็นอีกหนึ่งดอกที่ค่อนข้างโหดหินนะครับในการทำให้แห้งนี่นะครับ ตัวเครื่อง Food Dehydrator ก็เป็นเครื่องที่ดึงน้ำออกจากใบ ปกติแล้วก็ใช้ดึงพวกผลไม้พวกส้มแอปเปิลต่างๆ วันนี้เราก็ประยุกต์มาใช้กับใบไม้เป็นใบผีเสื้อภูเขา เริ่มแรกผมก็วางใบผีเสื้อภูเขาบนกระดาษรองธรรมดานะครับ เพื่อดูว่าเวลาเขาใบแห้งจะเป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันนะครับ ผมก็คิดอยู่ในใจนะครับว่าเอาใส่ในสมุดโน้ตด้วยดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นการทดลองเพื่อให้ได้ผลที่ต้องการ หลังจากนั้นผมก็ไปเดินด้อมๆอยู่ในสวนเพื่อเก็บดอกไม้ใบไม้ต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรานำมาทดลองนะครับ เนี่ยเริ่มจากใบของสนฉัตร ใบเสน่ห์จันดำเงินไหล สกินดับซัส พิงสเปซและเฟิร์น มีตัวตีนไดโนเสาร์ด้วยนะครับ มีตัวเบอร์มาร์ก มีตัวฟลอริดาโกส นี่แล้วก็ลองเปิดดูผีเสื้อภูเขานะครับ หลังจากทิ้งไว้หนึ่งวัน พบว่าใบแห้งสนิทดีครับ แต่ว่ามีอาการโค้งงอ แล้วก็ไม่เรียบเนียนนะครับ นี่ เมื่อได้ผลอย่างนี้นี่ก็รับรองนะครับว่าสีไม่เปลี่ยน เวลาเราทับในสมุดทั่วไปเนี่ย จะมีอาการสีเปลี่ยนสีเพี้ยน แต่เวลาเราใช้เครื่องนี้นะครับ สียังคงอยู่ เพียงแต่ใบไม่เรียบเนียน นี่เก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องทิ้ง อ่า ก็ถือว่าเป็นใบแห้งที่น่าสนใจ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ปิดฝาเก็บเอาไว้นะครับกันความชื้น นำไปใส่ในขวดโหลดูซิ เพื่อดูการเกิดเชื้อราว่าจะมีเชื้อราเกิดขึ้นหรือเปล่า เวลาเก็บก็ต้องปิดฝานะครับ เนื่องจากภายในอากาศมีความชื้นอยู่เสมอ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศแห้งนะครับเป็นเป็นฤดูหนาวของประเทศไทย ก็ ค่อนข้างได้เปรียบกว่าฤดูกาลอื่น นี่ เมื่อเก็บเสร็จแล้วผมก็ลองใช้ดอกกานิกาเนี่ยนะครับ ที่ทำแห้งเอาไว้ มาลองลองใส่ดูเพื่อดูสีสันว่า ถ้ามันอยู่ด้วยกันในหมู่มวลเดียวกันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร นี่ เวลาเราทดลองก็ทดลองไปหลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้ดูผลก็ถือว่าเราทดลองไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกัน ในระหว่างทดลองนะครับก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานความน่าจะเป็นว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อ ทดลองดูให้ได้ผลที่ตามที่เราต้องการอาจจะมีการแก้ปัญหาในบางจุดนี่ดูการทับด้วยหนังสือหนาๆนะครับเวลาเราใช้ใบเขียวสีใบเขาจะ เฟดลงอันนี้เป็นใบแก่ที่เป็นสีเหลืองนะครับก็มีสีใบที่เฟดลงเช่นเดียวกัน จากนั้นเวลาเก็บใบแก่ๆมาเนี่ยนะครับ ถ้าทับด้วยสมุดก็ต้องใช้เวลานานมากนะครับ หลายเดือน กว่าใบจะแห้งสนิท ใบเรียบเนียนสวยดังผีเสื้อภูเขาที่ทุกคนต้องการ นี่นะครับ อันนี้เป็นใบปีกมะลองปอแดงนะครับ นี่เป็นใบที่ทับไว้นานมากแล้วนะครับอันนี้น่าจะเกินสองปี นี่ ผมก็ใช้พวก ตีนเป็ดฝรั่งดูนะครับใช้สมุดหนาๆหน่อย ดูใบเฟิร์นใบนี้ค่อนข้างได้ผลทีเดียวนะครับ เฟิร์น หลังเงินตัวนี้นะครับเป็นเฟิร์นที่ขึ้นเองเกิดจากเวลาเราใช้ peat moss จาก ต่างประเทศนะครับแล้วมันจะ ขึ้นมาตามธรรมชาตินี่ใบสวยทีเดียวครับ ตัวเฟิร์นตัวนี้ นี่ เจ้าสนฉัตรนี่ไม่มีอาการนะครับเหมือนเดิม นี่บางชนิดก็ใช้ได้ผลดีนะครับบางชนิดก็ไม่ได้ผล ดูไผ่ฟิลิปปินส์นะครับไผ่ฟิลิปปินส์ก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาดูเจ้าตัวผีเสื้อภูเขาที่ เข้าเครื่องนะครับแล้วก็หนีบทับอยู่ในสมุด โน้ตเล่มเล็กๆนี่สังเกตได้ว่า สวยงามแล้วก็มี มะนาวที่ผลหั่นไว้นะครับ ใช้เวลานานหน่อยตัวนี้ประมาณสามวันนะครับ นี่มีดอกชมพู่มีใบดอนหญ้า มีผลดอกพุธ นี่ นะครับใบตรงทีเดียวครับเวลาเรา หนีบเอาไว้อันนี้เป็นฟิโลบาซิล นี่ตีนไดโนเสาร์นะครับก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง คินดับซัสก็ได้นะครับตัวไผ่ฟิลิปปินส์นี่ดีมากนะครับ ใบตีนเป็ดฝรั่ง สีเปลี่ยนนะครับแต่ว่า เส้นตรงทีเดียวอันนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวเบอร์มาร์กนะครับ ด่าง นี่ผมประทับใจ ใบเฟิร์นมากทีเดียว นะครับ Pink Splash เสน่ห์จันดำครับ ก็มีมะตูมนะครับมะตูมตากแห้ง อันนี้เป็นโป๊ยกั๊กนะครับ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาใช้ นี่ลองมาใช้เทียนอบนะครับ เริ่มต้นจากการนำ เทียนไปตั้งไว้อยู่ตรงกลางโหลนะครับ แล้วก็นำใบมงใบไม้มานะครับนำดอกไม้มาแล้วก็ ทดลองดูว่า เวลาเราอบเทียนตามแบบโบราณที่เขานิยมทำกันมาเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าการอบบุหงาด้วยน้ำปรุงอบเทียนอบต่างๆอบขนมเนี่ยนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนี่จุดไฟเสร็จแล้วก็ ใช้ พัดให้มีควันแล้วก็รีบปิดฝา นี่ดูควันหอมนะครับ ถ้าทำนานหลายครั้งก็จะมีกลิ่นติด อยู่ภายใน potpourri ใบไม้แห้งของเรา สำหรับขั้นตอนการทำให้ดอกไม้ใบไม้แห้งของเรามีกลิ่นหอมติดทนนานและมีกลิ่นพิเศษถือว่าไม่ค่อยมีใครบอกกันนะครับ อันนี้ก็ไปทดลองไปตามหากันเอาเองนะครับ นี่จากนั้นผมก็ นำทุกอย่างมาเรียงอยู่ในขวดโหล เรียงด้วยจินตนาการนะครับ แล้วแต่ใครที่จะ create สร้างสรรค์อย่างไรก็ถือว่าขั้นตอนนี้ก็สำคัญ จะเรียงวางให้ใบไม้หันเข้าหันออก เอาอะไรเข้าอะไรออก ก็ต้องเปลี่ยนไปตามภาชนะที่เราต้องการ บางคน เขาใส่ในถุงผ้าก็มีนะครับ ถุงตะข่าย ผมนี่ก็เลือกใช้ในขวด เพราะว่าเกรงว่า ดอกจะได้รับความเสียหาย แล้วก็อยู่ทนนานมากกว่านะครับ เวลาเปิดใช้ ก็ บิดฝาเอาแล้วเปิด ถ้าเป็น คนที่อยากได้กลิ่น ที่ติดทนนานเพิ่มมากขึ้น ถ้ากลิ่นหมดก็ หยดเติมลงไปได้ นี่ก็ถือว่า เป็นการนำผลผลิตภายในสวนนะครับ ที่คนชอบไม้ใบไม้หายาก นำมาแปรรูป เกิดเป็นไอเดีย ถ้าใครสนใจก็ลองไปตามๆดูได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น อีกวิธีหนึ่งในการ หารายได้จาก ดอกไม้ผลผลิตทางการเกษตร ก็บางอย่างก็มีอยู่ในสวนบางอย่างก็ต้องซื้อหามา ก็ไปทดลองกันชมนะครับ นี่ก็ผมทดลองเรียงให้ดูอย่างเร็วๆครับ จะเอาใบผีเสื้อภูเขาออกก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ที่อยู่ในสวนมิสเตอร์กินตามการ์เด้นนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้พระเอกของสวนอันดับหนึ่งเบอร์ต้นๆเลยนะครับ นี่ ทุกคนอยากได้ แต่ว่าบางคนก็ไม่สามารถปลูกเลี้ยงได้นะครับ ก็ถือว่า อันเนี้ยจะอยู่กับท่านไปอีกนานแสนนานนะครับ เนื่องจากไม่มีความชื้นในตัวใบ ถ้าปิดฝาไว้ก็ สามารถอยู่กับเราได้ทนนาน เป็นหลายปีเลยครับ ครับก็ ปิดฝาไว้นะครับ น้ำปรุงน้ำหอมน้ำอบต่างๆถือว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่ ทั่วโลกให้ความสนใจ อาจจะต้องลงลึกไปมากกว่านี้นะครับถ้าทุกคนอยากจะทำจริงจัง อันนี้ผมก็ มาทดลองเป็นไอเดียให้ชม ถ้าใครสนใจ ยังไม่มีจำหน่ายนะครับผมวางจำหน่ายอยู่ใน เอส ซี นะครับ อี ที เอส วาย จำหน่ายต่างประเทศ สำหรับลูกค้าต่างประเทศนะครับคนไทยก็ ยังไม่มีนะครับเนื่องจากผมทำเป็นตัวอย่าง มีเป็น Limited Edition เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้กลิ่นหอมของ Tropical Rainforest Potpourri จากสวนของเรา นั้นมีความแตกต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดแน่นอนครับ ขอบคุณที่ทุกคนติดตาม และรับชมหวังว่าจะได้ไอเดียนะครับสวัสดีครับ